เมื่อเช้าได้พูดถึงเรื่องความสมดุล ที่เราควร ทำให้เกิดขึ้นในชีวิต หรือว่าปฏิบัติให้ถูกต้อง มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่เราควรใส่ใจเช่นเดียวกับ ทางสายกลางแล้วก็ความพอดี สามคำเนี่ย ความหมายหรือความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ก็ดูคล้ายๆกัน แต่ที่จริงมันแตกต่างกันพอสมควร อันนี้ก็ได้พูดไปแล้วเมื่อวาน ทางสายกลางก็คือทางที่อยู่ ตรงกลางหรือทางที่ไม่ใช่ ทางสุดโต่ง สองทางซึ่งไม่ดีทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นการทรมานตนหรือว่าการหมกมุ่นในกาม ส่วนความพอดีก็อยู่ตรงกลางระหว่าง มากกับน้อย นะ หรือระหว่างน้อยกับมาก ซึ่งก็ไม่ดีทั้งคู่นะไม่ว่าจะนะความพยายามที่ น้อยเกินไปหรือมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะความพยายามต้องพอดีพอดี แต่ว่าความสมดุลเนี่ยมัน เกี่ยวข้องกับสิ่งสองสิ่งซึ่งดีทั้งคู่นะ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เรา ทิ้งไม่ได้ เช่นความสมดุลระหว่างกายกับใจความสมดุลระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ นะความสมดุลระหว่าง การคิดเก่ง คิดไวคิดเร็ว กับการรู้จักวางความคิด รวมทั้ง การรู้จัก ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างคิดบวกกับคิดลบ นะ คิดบวกนี่คือมองเห็นข้อดีนะส่วนคิดลบก็คือมองเห็นข้อเสีย อย่างที่ เวลาเราพิจารณาสังขารเนี่ย ท่านก็แนะให้เรามองว่าสังขารร่างกายเนี่ย มันไม่ได้สวยนะมันไม่ได้สุขอย่างที่เราเข้าใจ หรือถึงแม้มันจะมีส่วนนี้อยู่นะแต่ว่าอีกส่วนก็คือมัน มีความไม่น่าดูนะ มีความไม่งามอยู่เรียกว่าอสุภะ เวลาพิจารณาสังขารก็เห็นนะถึงความไม่งามของมันอันนี้คือการ มอง ในเชิงลบ เพื่อไปถ่วงดุลกับ ความหลงไหลนะความยึดติดในสังขารร่างกายนี้ แต่ในบางเรื่องนะ โดยเฉพาะที่เป็นความทุกข์เนี่ยเราก็ต้องมองเห็นประโยชน์หรือข้อดีของมัน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการมองบวกนะ ถ้าเรามองบวก ให้ถูกนะมองลบให้เป็นเนี่ยมันก็ ช่วยทำให้ เรามี ชีวิตที่ถูกต้องดีงามได้ อันนี้ความสมดุลอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญทีเดียวนะ ที่เราควรจะทำให้เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย ก็คือความสมดุลระหว่าง ทำกิจ กับทำจิตนะ ทำกิจนี่กอไก่สระอิจอจานนะส่วนทำจิตนี่ก็จอจานสระอิตอเต่า สำคัญทั้งคู่นะ ทำกิจและทำจิต ทำกิจนี่ก็คือการทำภายนอก โดยใช้ร่างกายโดยใช้การกระทำโดยใช้พฤติกรรม อาจจะจัดการกับร่างกายของเราหรือจัดการกับ ข้าวของเครื่องใช้หรือผู้คน อันนี้เราเป็นการทำภายนอก ส่วนทำจิตเนี่ยก็เป็นเรื่องการทำภายใน คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนให้ทำจิต เวลาเกิดปัญหาอะไรก็ทำจิตอย่างเดียวหรือว่าทำใจอย่างเดียว อันนี้มันยังไม่ถูกนะ ที่จริงพุทธศาสนาท่านก็สอนให้ทำกิจด้วย แต่ว่าพอเราเข้าใจพุทธศาสนาไม่ถูกต้องเราก็ เห็นแต่ว่าพุทธศาสนาสอนให้ทำจิตทำใจอย่างเดียว ส่วนการทำกิจ ที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งภายนอกเกี่ยวกับผู้คนเกี่ยวกับงานการ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย อันนี้คิดว่าพุทธศาสนาไม่ได้ให้ความสำคัญอันนี้ไม่ใช่ ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นความสุดโต่งนะ สุดโต่งแรกคือ การเน้นแต่เรื่องทำจิต สุดโต่งที่สองคือการเน้นแต่เรื่องการทำกิจนะ คนจำนวนไม่น้อยนี่ก็ทำกิจอย่างเดียว แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูจิตดูใจของตัวเท่าไหร่ ก็เลยเกิดความเครียดเกิดความทุกข์ เกิดความกลับกุ้มใจแม้สิ่งที่ทำนี่ดีมีประโยชน์ช่วยเหลือส่วนรวม แต่ว่าพอเจอปัญหาเจออุปสรรค เจอความขัดแย้งก็ เกิดความคับแค้นเกิดความโกรธ เกิดความผิดหวัง ไม่รู้จักดูแลรักษาใจ ก็กลายเป็นว่า ทำได้ไม่ตลอด บางคนถึงกับฆ่าตัวตายนะเพราะว่า ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วมันมีปัญหา ทำแล้วเกิดความคับแค้นใจ หรือไม่ทำจิตอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือปล่อยให้กิเลสมัน งอกงาม ทำเพื่อส่วนรวม ทีแรกก็ปรารถนาดีแต่ทำไปทำไป ความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้น พอมีลาภยศสรรเสริญ เกิดขึ้นก็หลงติดในลาภยศในสรรเสริญหรือในอำนาจ ไปไปมาๆก็เลยกลายเป็นว่าทำเพื่อตัวเอง แต่อ้างว่าทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อสังคมทำเพื่อประเทศชาติ อันนี้เราก็เห็นได้นะจากตัวอย่างนักการเมือง ผู้ปกครองที่ตอนหลังกลายเป็นเผด็จการ กดขี่บีทา ผู้คนเนี่ย ทั้งทั้งที่เริ่มต้นจากการต้องการทำเพื่อส่วนรวมต้องการเสียสละ นะแต่ว่า พอประสบความสำเร็จแล้วพอมีชื่อเสียงพอมี อำนาจขึ้นมา ไม่รู้จักดูแลใจปล่อยให้ความโลภมันเกิดขึ้น หรือเกิดความยึดติดถือมั่นในความคิด นะ เรียกว่าเกิดทิฏฐิมานะ มันก็เลย กลายเป็นว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมนะแต่ว่ามันไปสร้างปัญหานะกับ สังคมก็มีอันนี้เราก็เห็นตัวอย่าง มากมาย อันนี้อย่างที่บอกนะพุทธศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท่านสอนให้ ทำกิจและทำจิตนะ ควบคู่กันไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เรา เราพิจารณาสังขารเนี่ย พิจารณาสังขารเนี่ยเพื่อเห็นว่าสังขารนี่มันไม่เที่ยง พิจารณาเพื่ออะไรเพื่อให้ใจเนี่ยไม่ยึดติดนะกับชีวิตไม่ยึดติดกับสังขาร ก็เรียกว่ารู้จักปล่อยวาง เพราะว่ามันเป็นของที่ไม่เที่ยงไม่แน่นอน แต่ว่า ในอีกทางหนึ่งนะ พุทธศาสนาก็สอนว่าเนี่ยในเมื่อสังขารไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าประมาท ในบทเดียวกัน ในบทในหน้าเดียวกันเนี่ยนะ หน้าสามสิบสามเนี่ยพิจารณาสังขารเนี่ยข้างบนเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัจฉิมโอวาท ก็พูดเรื่องผู้เจ้าก็พูดเรื่องความไม่เที่ยงเหมือนกันนะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด หรือท่านทั้งหลายจงทำให้ตรง ให้ถึงตรงขวนขวายหรือว่า ทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นะ ความไม่ประมาทนี่หมายถึงอะไรนะความไม่ประมาทก็หมายถึงความขวนขวายความขยันหมั่นเพียรการไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป ในเมื่อเรารู้ว่าชีวิตนี้มันไม่เที่ยงในเมื่อเรารู้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ได้ไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไป ต้องเร่งสร้างคุณงามความดี รวมทั้งการ ศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้ชีวิตมีคุณค่า หรือเพื่อทำให้ได้รับประโยชน์สุข หรือประโยชน์สูงสุดจากการ เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ไอ้ความไม่ประมาทเนี่ยมันหมายถึงการที่ ไม่นิ่งดูดายหมายถึงความขวนขวายความเพียรพยายาม หลายคนก็สงสัยเอ๊ะเมื่อกี้พุทธศาสนาบอกให้ปล่อยวางปล่อยวาง นะ บางทีถึงกับมีพุทธภาษิตที่พูดชัดเจนเลยธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ธรรมทั้งหลายนี่ก็หมายถึงสิ่งทั้งปวงเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะแต่ว่าอีกที่หนึ่งพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำความเพียร นะให้ขยันขันแข็ง ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้อันนี้ก็เป็นพุทธภาษิตนะที่เราสวดอยู่บ่อยๆทุกวัน พุทธเจ้าอ้างถึงความตายอ้างถึงความไม่เที่ยงเพื่อให้เราทำความเพียรเสียแต่วันนี้ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ตรงนี้บอกให้ทำความเพียร นะแต่ตรงนั้นบอกว่าให้ปล่อยวาง มันไม่ขัดแย้งกันเหรอ นะ ที่จริงไม่ได้ขัดแย้งนะ ปล่อยวางนี่เป็นเรื่องการทำจิตนะ ส่วนการทำความเพียรเนี่ยเป็นเรื่องการทำกิจนะ มันไม่มันไม่ได้ขัดแย้งกัน เพียงแต่เราไม่รู้จักแยกแยะว่าไอ้ การทำจิตกับการทำกิจเนี่ยนะมันเป็นสองอย่างที่ ควรทำควบคู่กันไป ปล่อยวางนี่ไม่ได้แปลว่าไม่ทำกิจนะ อันนี้ต้องเข้าใจชัด ปล่อยวางเนี่ยแปลว่าทำจิต นะ ไม่ได้แปลว่าไม่ทำกิจหรือปล่อยปละละเลย ตรงข้ามในพุทธศาสนานี่ท่านสอนเลยว่าในเมื่ออะไรแล้วก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงชีวิตเราก็ไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไป ต้องรีบทำความเพียรต้องรีบสร้างสมคุณงามความดี นะให้เข้าถึงประโยชน์สุข นะที่มนุษย์เราพึงจะได้ ถ้าเราศึกษาพุทธศาสนาอย่างทั่วถึงเนี่ยเราจะพบว่าการทำจิตและทำกิจเนี่ยนะ คู่กันมาตลอดนะ อย่างตัวอย่างเช่น พรหมวิหารสี่เนี่ยพรหมวิหารสี่เนี่ยเป็นเรื่องการทำจิตนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำจิตในสถานการณ์แตกต่างกัน นะเห็นคนเขาปกติสุขก็มีเมตตาอยากให้เขามี ความสุขเห็นเขาทุกข์ก็มีกรุณา อยากจะให้เขาพ้นทุกข์ เห็นเขาได้ดีนะเราก็ยินดีไปด้วยนะไม่ได้อิจฉา หรือว่าถ้าหากว่า ช่วยแล้วเขาไม่ได้แล้วก็อุเบกขา นะ เช่นเวลาเขาป่วยหนักนะ ไม่ว่าเราจะเป็นหมอหรือพยาบาลหรือว่าเป็นญาติเนี่ยถ้าเขาป่วยหนักระยะสุดท้าย เราทำอะไรไม่ได้มากนะก็ต้องอุเบกขาแล้วล่ะ เพราะถ้าช่วยไป อาจจะสร้างปัญหา เช่นกลายเป็นการยื้อชีวิตซึ่งเป็นการเพิ่มความทุกข์ทรมานให้กับเขา ก็ต้องอุเบกขา อันนี้เรื่องทำจิตนะ แต่ว่าท่านสอนทำกิจด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่เมตตา อย่างเดียว เห็นใครทุกข์ก็แผ่เมตตาอย่างเดียว มันเคยมีฝรั่งนะเขาก็วิจารณ์พุทธศาสนาว่าสอนให้คน แผ่เมตตา อยู่แต่ในมุ้งนะอันนี้ก็พูดทำนอง อ่า ประชดด้วยนะ เห็นคนทุกข์คนยากก็แผ่เมตตาอยู่ในมุ้งนะเพราะสมัยก่อนคนไทยแล้วก็ นอนมุ้งกัน ที่จริงพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้แผ่เมตตาเท่านั้นนะแต่สอนให้ ออกไปช่วยเหลือด้วยเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องสังคหวัตถุสี่นะ สังคหวัตถุสี่เนี่ยก็มีทาน นะ ปิยวาจาอัตถจริยาสมานตตา เมื่อเราทำจิตแล้วมีเมตตากรุณาแล้วเราก็ ลงมือนะ กระทำกิจ เช่น เสียสละให้เงินให้ สิ่งของอันนี้เรียกว่าทาน ช่วยเหลือด้วยการให้อาหาร ช่วยเหลือด้วยการพูดให้กำลังใจปิยวาจา ช่วยเหลือด้วยการ ลงมือทำนะ อัตถจริยาคือจิตอาสานะ ไม่ใช่แค่ให้เงินไม่ใช่แค่ช่วยด้วยคำพูดแต่ลงมือทำเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสมานตตาคือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา หรือว่าเสมอต้นเสมอปลาย นี่ถ้าเกิดว่าเรา สนใจหรือรู้แต่เฉพาะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย อันนี้ยังไม่พอนะ แล้วก็น่าแปลกนะ พรหมวิหารสี่เนี่ยคนไทยรู้จักดีนะ แต่พอพูดถึงสังฆสังคหวัตถุสี่เนี่ยคนไทยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าคนไทยเราเนี่ยหรือชาวพุทธไทยเรา สนใจแต่เรื่องการทำจิตนะ แต่ว่าลืมการทำกิจไป งั้นถ้าเรา ทำให้เกิดสมดุลระหว่างทำจิตกับทำกิจนี่นะ เวลาเรา ทำอะไรก็ตามแม้จะเป็นการทำสิ่งที่ดีงามเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่ถ้าเราทำกิจและไม่ทำจิตนะ มันก็เกิดผลเสียนะ อย่าว่าแต่การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอย่างนักการเมืองหรือผู้ปกครองเลย เอาแค่ว่าไปตั้งโรงทานเนี่ยไปตั้งโรงทานเนี่ยโอ้ก็เป็นการ ทำกิจที่ดีมากเลยนะ เป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูล แต่ว่าทำแล้วเนี่ยไม่ทำจิต นะบางคนตั้งโรงทาน แต่ว่าจิตใจขุ่นมัวจิตใจเครียด นะมีเรื่องกระทบเพราะมีเรื่องกระทบกับเต็นท์ข้างๆบางทีก็อดไม่ได้ที่จะต่อว่า นะคนที่เข้ามาเข้าคิว นะมารับของมารับอาหารบางคน เขารัดคิวหรือบางคนก็เวียนเทียนมา เห็นก็ไม่พอใจ ก็ไปว่าเขา อันนี้เรียกว่า ทำกิจแต่ว่าไม่ทำจิตนะ ก็คือไม่ได้ดูแลจิตใจ ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแต่ว่าตัวเองนี่กลับทุกข์ ทุกข์เพราะเครียดทุกข์เพราะ หงุดหงิดทุกข์เพราะวิตกกังวล อันนี้ก็ได้บุญน้อยนะ เวลาเราทำความดีเนี่ยอย่าลืมก็อย่าลืมดูจิตของเราด้วยรักษาจิตของเรา ในสมัยการในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็ไม่ควรจะทำแต่กิจแต่ว่าลืมดูจิตนะ เวลา อาบน้ำเวลากินข้าวเนี่ย เวลาขับรถเนี่ยอันนี้ก็เป็นการทำกิจนะ แต่สังเกตไหม คนส่วนใหญ่เนี่ยหรือพวกเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยทำจิตเท่าไหร่คือปล่อยใจลอย เวลาอาบน้ำก็ปล่อยใจลอยคิดโน่นคิดนี่เสร็จแล้วก็เกิดความวิตกกังวลเกิดความเครียดขึ้นมา เพราะเป็นนึกถึงงานที่รออยู่ นะไปนึกถึงภาระที่ยังสะสางไม่เสร็จทั้งๆที่ ยังไม่ใช่เวลาที่จะทำ บางทีก็พะวงถึงลูก ถูกพะวงถึงพ่อแม่ ก็เลย อาบน้ำไปใจก็เครียดไป และการทำจิตเนี่ยนะ เราควรทำคู่กับการทำกิจ นะไม่ว่ากิจนั้นจะเป็นงานเล็กงานน้อยเป็นกิจวัตรประจำวันหรือเป็นการงาน ระหว่างที่เราอาบน้ำนะระหว่างที่เรากินข้าวระหว่างที่เรา กวาดบ้านระหว่างที่เราเลี้ยงล้างจาน ไอ้วันนี้คือการทำกิจนะแต่ว่า อย่าทำแต่กิจให้ทำจิตด้วยก็คือว่าให้มีสติ ให้มีสติอยู่กับการทำสิ่งนั้น ใจรับรู้อยู่กับการทำกิจเหล่านั้นไม่ใช่ปล่อยใจลอย อันนี้คือการปฏิบัติธรรมนะซึ่งทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน หลายคนก็จะปฏิบัติธรรมนี่ต้องมาวัด ต้องมานั่งหลับตาต้องมานุ่งขาวห่มขาว ที่จริงเพียงแค่เรารู้จักทำกิจและทำจิตไปควบคู่กันเนี่ยโอ้มันเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว นะเวลาทำอะไรก็ตามไม่เป็นการทำกิจส่วนรวมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น หรือว่าเวลาการทำกิจส่วนตัวเราก็ไม่ลืมทำจิตด้วย เช่นมีสติ รับรู้อยู่กับการทำสิ่งนั้นๆไม่ปล่อยใจลอย ระหว่างที่สวดมนต์นี่ก็เป็นการทำกิจนะ เป็นการการทำกิจ นะที่เป็นหน้าที่นะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกในวัด เราก็ทำจิตไปด้วยนะก็คือมีสติอยู่กับการสวดมนต์ และแน่นอนนะเวลาเราเกิดปัญหาขึ้นมา เวลาเกิดปัญหาขึ้นมา เช่นเกิดความเจ็บป่วยนะ เราก็ต้องทำจิตด้วยนะ ก็คือว่า ดูแลใจให้ดีขณะที่เรานะไปหาหมอ หรือว่าเยียวยารักษาพยาบาล อันนี้เรียกว่าเป็นการทำกิจนะกิจต่อ ต่อร่างกายของเราเราก็ทำจิตไปด้วยคือดูใจ หลายคนเนี่ยกายป่วยก็ปล่อยให้จิตป่วยไปด้วย นะ กายป่วยจิตก็ป่วยไปด้วย อันนี้ไม่ถูกนะ กายป่วยแต่จิตไม่ป่วยก็ได้ถ้าเรารักษาใจให้ดี อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำนะ ก็คือ อ ทำกิจต่อร่างกายดูแล ร่างกาย แต่ว่าจิตใจไม่ได้ดูแล แต่ว่าผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากนี่ก็ ทำตรงข้ามนะ ก็คือว่าทำจิตอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ว่าไม่ทำกิจนะเช่นเวลาเจ็บป่วยเงี้ย ก็ทำใจ ทำใจ มองว่าเออสังขารไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นมันเจ็บมันป่วยก็ให้ปล่อยวางซะอย่าไปยึดติดถือมั่น ในสังขารในร่างกายในเวทนา แต่ว่าไม่ทำกิจนะคือไม่รักษานะอันนี้ไม่ถูกนะ ทำนองเดียวกันนะเวลาบ้านเนี่ยหลังคารั่วท่อน้ำแตก นะ บางคนเนี่ย ไม่ทำจิตนะก็หงุดหงิด ถึงแม้ว่าจะ ไปหาช่างมาซ่อม หรือว่าตัวเองลงมือทำ แต่ทำไปก็หงุดหงิดไปทำไปก็บ่นไป อันนี้เราทำกิจไม่ทำจิต แต่ก็มีประเภทหนึ่งนะทำจิตแต่ว่าไม่ทำกิจนะก็คือว่าปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันเสียไป นะ ปล่อยให้มัน มีปัญหาต่อไปแต่ฉันไม่ทำอะไร ถามว่าเพราะอะไรบอกเพราะปล่อยวางแล้ว นะ มีสมัยหนึ่งนะสมัยที่ วัดหนองประพงเนี่ยยัง ยังมีกุฏิที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ มุงหญ้าคา วันหนึ่งเนี่ยก็มีพายุฝนฟ้านะพัด ฝนตกหนักพายุพัดมา กุฏิหลังหนึ่งเนี่ยก็ หลังคาก็หายไป ไปแถบหนึ่งเลย ปรากฏว่าพระที่อยู่ในกุฏินั้นเนี่ยท่านไม่ทำอะไรเลย ท่านก็ปล่อยให้ หลังคานี่มันหายไป หลวงพ่อชามาเห็นก็ถามว่าทำไมไม่ซ่อม ท่านก็ตอบว่ากำลังฝึก ความไม่ยึดมั่นถือมั่นครับพูดง่ายคือฝึกปล่อยวาง หลวงพ่อชาก็บอกว่าเนี่ย ไอ้ปล่อยวางมันต้องใช้ปัญญานะไม่ใช่วางเฉยเหมือนวัวเหมือนควาย อันนี้คือว่า ทำจิตแต่ว่าไม่ทำกิจนะคือปล่อยวาง ไม่ทุกข์ไม่หงุดหงิดดีแล้วนะแต่ว่าก็ต้องซ่อม หลังคารั่วก็ต้องซ่อม นะท่อน้ำแตกก็ต้องซ่อม ให้เราเห็นว่ามันมีความ มี มีลักษณะสุดโต่งอยู่สองอย่างนะก็คือฝ่ายหนึ่งเนี่ย ทำกิจไม่ทำจิต อีกฝ่ายหนึ่งนะทำจิตแต่ไม่ทำกิจมันก็ไม่มีความสมดุล นะเราต้องทำให้เกิดความสมดุลกันให้ได้นะ เวลาเราทำงานอ่ะ เป็นการทำกิจ เราก็ทำจิตไปด้วย เช่นมีสติ อยู่กับงานนั้นไม่ปล่อยใจลอย ขณะเดียวกันก็รักษาใจเวลามีอะไรมากระทบ มีความขุ่นมัวเกิดขึ้นนะก็ไม่ปล่อยให้มัน ลุกลามกลายเป็นความโกรธกลายเป็นโทสะ รู้จักปล่อยรู้จักวาง เวลาทำครัว นะ เราก็ไม่ได้ทำแต่ครัวไม่ได้ทำแต่อาหารเราก็ดูใจของเรา นะ ไม่ปล่อยให้ความเครียดไม่ปล่อยให้ความวิตกกังวล มันมาเล่นงานจิตใจ ไม่ใช่ทำครัวนะ เป็นทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะอันนี้เสียสละ แต่ว่าจิตใจรุ่มร้อนจิตใจหงุดหงิด นะ ทำไปบ่นไป ถึงแม้ไม่บ่นออกมาเป็นคำพูดก็นึกบ่นกลด่าอยู่ในใจ อันนี้ไม่ถูกนะ ต้องทำจิตไปด้วย ทำจิตนี่มันทำได้หลายอย่างนะฝึกสติ ทำสิ่งต่างๆอย่างมีสติ รู้จักปล่อยวางมีเมตตามีขันติ ที่เรามาปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะการเดินจงกรมเนี่ยนะ ที่จริงมันก็เป็นการฝึกนะให้เราทำกิจคู่กับการทำจิต การที่เราเดินไปเดินมานี่ก็เปรียบเหมือนการฝึกซ้อมทำกิจ แต่ขณะเดียวกันเราก็ทำจิตไปด้วยคือมีสติอยู่กับการเดิน นะ ตัวขยับเท้าขยื่น นะใจก็รับรู้ เวลาใจมันลอยไปไหนไหลไปอดีตลอยไปอนาคตก็รู้ นี่คือการฝึกนะทำกิจและทำจิตให้มันเกิดความสมดุลกัน และขณะเดียวกันนะเวลา มีเวลาฝึกไปมากๆฝึกทำจิตไปไปมากๆไปนานๆก็อย่าลืมนะทำกิจไปด้วย บางคนเอาแต่ทำจิตอย่างเดียวฝึกจิตฝึกสมาธิฝึก เจริญสติ มีกิจส่วนรวม บางทีก็ไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะว่า มันจะมารบกวนความสงบในจิตใจหรือไม่สนใจเพราะว่า มันไม่ใช่ของเรานะ เคยมีพระบางรูปนะสมัยก่อนนะสิบกับยี่สิบปีก่อนมั้งมี มีไฟไหม้นะไม่มีไฟไหม้มีคนมา ลักตัดสมุนไพร สมัยนั้นเนี่ยพระก็น้อยนะ ก็มีการระดมพระกันให้ไปช่วย ไปไล่ไม่ไล่จับนะไปไปไล่ตามดู นะไม่ให้เขาเนี่ย ตัดหรือขนสมุนไพรไป ก็มีพระรูปหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ย ท่านไม่ไปหรอกนะ เพราะอะไรเพราะท่านปล่อยวางนะ ป่าไม่ใช่ของเรานะ อันนี้ ทำจิตไม่ถูกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ป่าไม่ใช่ของเรานะแต่ว่าป่ามันก็ มีบุญคุณกับเรา และป่าก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะต้องรักษาป่าดูแลป่า คุ้มครองป่า เพราะฉะนั้นจิตเราก็ต้องเป็นจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตา นะไม่ใช่ปล่อยวางตะพึดตะพือ นะ อันนี้นอกจาก ทำจิตผิดแล้วเนี่ยก็ยังทำให้ไม่ทำกิจด้วย นะแต่ถ้าทำจิตถูกเนี่ยนะเออเกิดความกตัญญูรู้สึกมีเมตตาต่อ ต่อป่าต่อต้นไม้ต่อสมุนไพร มันก็จะเกิดการทำกิจนะ ก็เกิดความถึงพร้อมนะทั้งทำจิตแล้วก็ทำกิจด้วย และถ้าว่าเรา ทำเป็นนะ ในการทำงานเนี่ย แม้จะเป็นงานหนักงานยากเนี่ย ก็จะมีความสุขนะ สุขที่ใจแม้กายจะเหนื่อย เมื่อสักหกสิบปีที่แล้วเนี่ยนี่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ย มีอาจารย์เซนท่านหนึ่งนะมาจากญี่ปุ่นที่ท่านชุนเรียวซูซูกิ ท่านเป็นผู้ที่มาสร้างสำนักปฏิบัติธรรมแบบเซนแห่งแรกในอเมริกาที่แคลิฟอร์เนียแถวซานฟรานซิสโก ตอนที่ท่าน สร้างสำนักเนี่ย ก็ต้องลงมือสร้างกันเอง ตัวท่านก็อายุมากแล้วหกสิบ ต้นๆแล้วก็ตัวเล็กนะคนญี่ปุ่นสมัยก่อนตัวเล็ก แต่ว่าท่านมีลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์เป็นอเมริกันหนุ่มสาวอายุยี่สิบต้นๆบางทีไม่ถึงสิบไม่ถึงยี่สิบก็มี พวกนี้รูปร่างสูงใหญ่ก็มาช่วยกันสร้าง สร้างกุฏิสร้างศาลา ก็ต้องมีการขนหินนะขนเสา บอกว่า หนุ่มสาวพวกเนี้ยทำไปได้ครึ่งวันนี้ก็เหนื่อยแล้ว ส่วนอาจารย์ชุนริวนี่โอ้ท่านทำทั้งวันเลย ทั้งที่ท่านอายุมากแล้วก็ตัวเล็ก ขนหินนี่ก็ขนหินเป็นก้อนเลยก้อนใหญ่ๆลูกศิษย์นี่ทึ่งมากเลย ประหลาดใจถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทำได้ยังไง นะ อาจารย์ตอบว่า ก็ผมพักตลอดเวลาเนี่ยนะพักตลอดเวลา อันนี้ท่านพูดแบบเซนนะ พักที่ไหนนะพักที่ใจ นะ คือ กายเนี่ยขนหินนะแต่ว่าใจเนี่ยไม่ได้ขนไปด้วย แต่เดียวกันก็ใจก็ไม่ได้นึกถึงเป้าหมายว่าจะต้องให้รีบเสร็จไวๆ คนเราเวลาทำงานโดยว่าขนหินเนี่ยใจมันนึกถึงแต่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ มันนึกถึงเป้าหมายคือใจไม่อยู่กับปัจจุบันไปอยู่กับอนาคต อาจารย์ชูเรียกเนี่ยใจท่านอยู่กับปัจจุบัน แต่ขณะเดียวกันใจก็ไม่ได้ยึด ความทุกข์ความหนักจากการแบกหิน พูดง่ายคือว่ากายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์นะ ไม่ยึดไม่แบกความทุกข์ของกายมาเป็นความทุกข์ของกู นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีแต่กายที่หนักนะใจไม่หนักด้วยเพราะใจไม่ได้แบก อันนี้ก็เรียกเป็นการทำจิตนะ ทำจิตคู่กับการทำกิจ พอทำได้สมดุลเนี่ยนะก็ทำงานได้นอกจากทำงานได้มากกว่าแล้ว ยังมีความสุขกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยนะ ถ้าเรา ยิ่งพวกเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ย เราเอาการทำจิตนี่แหละนะมาใช้กับควบคู่กับการทำกิจ มันก็จะทำให้ได้ผลดี ทำงานก็ได้ผลนะจิตใจก็มีความสุข เอาละคำนี้ก็พอเท่านี้นะกราบพระพร้อมกัน